ล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปลงถ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA ตัวนี้ใช้งานได้มากกว่าที่คุณคิด รูปทรงที่กระทัดรัด จับพอดีมือ มีระบบป้องกันการขันน็อตเพื่อไม่ให้หัวน็อตขาดด้วยความเร็ว สอง ระดับ และหัวต่อดอกไขควงแบบใหม่ก็ทำได้ง่ายๆ ภายในมีแม่เหล็กจับหัวทำให้หัวดอกไม่หลุด จับแน่นและกระชับ สามารถเปลี่ยนหัวแปลงบล็อกแบตเป็นสว่านไขควงได้หลากหลาย เช่น หัวบล็อก หัวสว่าน หัวสกรู มอเตอร์ไร้แปลงถ่าน ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น มีไฟ แอล อี ดี ในตัว ที่ส่องสว่างได้แม้ในที่มืด กำลังไฟที่มีให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ไม่ว่าจะขัน เจาะ กระแทก ชุดนี้ชุดเดียว คุ้มค่าเอาอยู่ หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ